วย
Sis
แรกบอกไม่ไลฟ์ตอนนี้บอกไลฟ์กันตอนแรกบอกจะไม่ไลฟ์
อะไรนะ ใช่แต่ว่าวันนี้ แต่งหน้า <laughs> ตลกมาก
สวย
หล่อทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหน ถึงบ้านแล้วเหรอ อ๋ออยู่บริษัท
เดี๋ยวต้องเรามาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะทุกคนเพราะว่า ต้องไหมไหมเคชเปิดร้านนะคะ ต้องไป support เพื่อน
อ๋อ อ๋ออาซาอิปะ
ชื่อว่า Soft Spot ใช่อาซาอิทุกคนชอบมาก
ที่ไหนนะเอ็มเอ็มคอเทียเหรอ
ต้องทองหล่อ
ใช่ปะ เออเออสักอย่าง
ต้องมาเช่ต้องอะไรสักอย่างแถวนั้น Hi
เมื่อกี้พูดไปแล้วบอกว่าพี่นิกกี้จีบเปียโน อีขอโทษนะ เสียงดังไปนิดนึงทุกคน แป๊บนึง อู้
ว่า อยากเป็นอากาศ ครบครบชุด อยู่กับครอบครัวทุกคนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่
สวัสดีค่ะ อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เครื่องอยู่ค่ะวันนี้โดนดุ ร้อยชุด โดนดุร้อยชุดตอนเช้า เห็นหมด
โอ๊ยตลก
วิดีโอใน YouTube เห็นหมด แงช่วยด้วยทุกคน คุณพ่อมองคอหนูอยู่
บอกว่าคุณพ่อไปซื้อไก่มาเลี้ยงหรือยังครับ
อย่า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 เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนอ๋อ ดูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย อ๋อ สวัสดีค่ะพี่เบียร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยู่บนรถแท็กซี่ค่ะ เมื่อกี้
มีคนถามว่าใช้บลัชของ Rare Beauty สีอะไร
สี่โฮปค่ะ
ใช่ <coughs> สีสวย
ซื้อให้สามีด้วยสีเนี้ย
ใช่ ปีโนซื้อให้ แท็กซี่อะไรหรูจัด
ไม่เมื่อกี้หนูอยู่ คุณพ่อขับให้ค่ะ
มีคนบอกว่าความลับไม่มีในสาลี่ ทุกคนคือหนูหนูไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ
ไม่เมื่อกี้คุณพ่อขับให้จริงๆค่ะ ทุกคนไปดู story อีกอันหนึ่งหนู อันใหม่
อันนี้ยูไม่ได้ใส่หูฟังใช่ปะ
ไป จะไปแล้ว
โอเค
<laughs> ทุกคนใจเย็นๆนะคะเมื่อกี้คุณพ่อขับให้
เมื่อวาน เมื่อวานหายงอนหรือยัง
วันนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ
โอ้ย พูดบอก สวยนะวันเนี้ยชอบอ่ะ
อ๋อสวยทุกวันนะคะขอโทษ
ยุ้ยวันนี้แต่งตัวแบบเอ้ยไม่ใช่ยูแต่งหน้าสวยมากอ่ะ
อันนี้คือชุดเมื่อวานนะพอไม่ได้ถ่ายก็เลยต้องทำ
อ๋อ
ทุกคนเนี่ยมีพิรุธดิ เนี่ยเดี๋ยว ไป search YouTube อีกวันนี้
ไม่ใช่ สร้อยสร้อยสวยมากมีคนบอก
ของเลลิสาค่ะ
แต่สวยจริง พยายามจะไม่อ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวเสียงดังเกิน แฟนเดย์ต้องเข้าแล้วแหละ
ซารี่จัดไป
มันแฟนเดย์อะไรไม่มี ไม่ไม่ไม่เรามาถ่ายกันเองไหมแฟนเดย์อะ
จะไปสั่งสร้อยมาบ้าน
เออ วันนี้มีเรื่องเล่าไหมจริงๆก็ ไม่มีนะมีแหละ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเปียโนลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวหนูค่อยพูดถึงเพื่อนหนูทีเดียว ดีไหมเพื่อน
น่าจะไม่ได้ออกไปไหนแล้วล่ะ ชุดตัว
เออเราเราพยายาม เออ เงียบที่สุด ไลฟ์ทุกวันได้ไหมทุกคนมันไม่ได้มีเรื่องให้เราทุกวันนะสิ <laughs> มันก็จะมีแต่เรื่องเดิมๆที่แบบ พี่นิกกี้เป็นคนดีแบบพี่นิกกี้ แบบ แบบว่า very แบบ humble แล้วก็ เรียกว่าอะไร เออ ตามใจเปียโนอะไรจะเป็น feel feel นั้นมากกว่า นิกกี้บอกว่าเค้กอร่อยมาก
พูดจริงๆเลยไปละ เดี๋ยวโดน รอทุกคน
บ๊ายบาย
รองท้องหนูอยู่
บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวเดี๋ยวไอพูดต่อให้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะ
มีคนบอกให้ พี เค กันสักรอบอะ
จะดีเหรอ พีเคคืออะไรนะอธิบายก่อนไม่เข้าใจ
แข่งกันนะคะแข่งกันให้ คนให้ เหรียญอะ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจอ่ะ
อุ้ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนประเทศอีกหนูลืม ใช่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  โอเค ไม่ต้องไปแล้วหนูเลทแล้ว บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
ไปไลฟ์ในไอจี บ๊ายบาย
ฮะ จะไปร้านในไอจีป่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไลฟ์เดี๋ยวบอกใช่ไหมเดี๋ยวต้องถึงก่อน หาเพื่อนค่ะ โดนไปแล้วทุกคนไม่ใช่โดนดุแน่ๆโดนไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูบอก
โดนตอนเช้าก็โดนตอนเย็นก็โดน Hi บาบา say hi ขอสักสักคำสักคำให้เขาหลุด สักคำสักคำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สักคำ ยินปะ
เย้ คุณพ่อทักหนูด้วย
Scared มาก scary ที่สุด
โอเค
กลัว จะไม่ได้ออกจากบ้านแล้วทุกคน
Take care เสียงตึง
มีคนบอกให้ออกกล้องคุณพ่อไม่ออกสื่อนะคะทุกคน
เฮ้ยตลก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
ฮัลโหล
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นิกกี้
สวัสดีจ้าสาลี่
พี่นิกกี้อยู่ไหนคะ
อยู่บ้านนะดิ
เอาเหรอ
เพื่อนงอนหายไปเลย
เอา <laughs> แต่เขาบอกหนูว่าเขาไม่ได้งอนนะ
งอนนะดิพิมพ์มาเป็นเรียงความเลย
จริงเหรอ
จริงดิ
แล้วพี่นิกกี้งอยัง ไม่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 เหลือ
พิมพ์มาเป็นเรียงความเลยจ้า โอ้ยหนัก
ไปรอไปรอหน้าหมู่บ้านไปรอหน้าหมู่บ้าน
อะ
ไปรองานหน้าหมู่บ้าน
ทำไรน้องอยู่บ้านเหรอ
หนูอยู่บ้านค่ะวันนี้
แม่อะ
แม่ทำอาหารอยู่แล้วหนูค่อยลงไป
อ๋อเดี๋ยวพี่ อ๋อแป๊บนึงนะถ้าพี่อย่างงี้มันก็ พี เค กับน้องได้ปะเฮ้ยได้นี่หว่า
ได้ได้เหรอคะ
เล่นเล่น
โอเคโอเค ไม่รู้พี่โรจะเข้ามาดูไหมหนูว่าคงเข้ามาดู
ได้คุยกับเพื่อนปะ
คุยโอ้ยโทรมาทั้งวัน
เหรอ
โทรมาทั้งวัน แล้วหนูก็แบบคุยกับพี่นิกกี้ยังไม่นั้นก็แบบยังไม่ได้คุยกับใครเลย
ไปเรียงความเลยพี่มันไปเรียงความเลย
หนูก็เลย หนูก็เลยว่าละ อยากเห็นเลยอะ เขางอนพี่นิกกี้เรื่องอะไรอะ
พี่ไปเล่นไอ้นี่ไงไปเล่นแบบทำเท่ไงไปตึงใส่ไง
อ๋อ
ไปตึงใส่แบบว่า ไปตึงใส่อะ
ทำทรงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยงอที่หลัง แต่เปียโนไม่งอนหรอกเปียโนเขาปากแข็ง เขาอาจจะหายแล้ว แล้วเปียโนดูอยู่ไหมเนี่ยหนูดูได้คะเปียโนดูอยู่หรือเปล่าอะหรือดูไม่ได้ ใครแพ้โทรง้อน้อง
โอ้ไม่ไม่ไม่เอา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 
ทุกคนให้เขาให้เขาแบบง้อกันเองมุ้งมิ้งน่ารักดี
เก้า เก้าอี้แดงคืออะไรอ่ะ
เออเก้าอี้หนึ่งคืออะไรอะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอฟซี เห็นไหม เอฟ ซี บอกเดี๋ยวเสียระบบหมด
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรพี่นิกกี้เดี๋ยวหนูช่วยเองหนูทีมพี่นิกกี้
สุดยอดน้องตรงนี้แหละ
<laughs> ทีมพี่นิกกี้ ฮ่อมีคนบอกห้องสอบสวน แล้วพี่นิกกี้ไม่ไปไหนเหรอคะวันนี้
เออพี่อะครับ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายคอนเทนต์อะแต่ว่าไม่ได้ไปแล้วอะ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับ
เก้าอี้แดงคือห้องอ๋อเก้าอี้แดงตอนเด็กๆเปียโนบอกว่าเป็นห้องที่พ่อเปียโนใช้ไว้อบรมเปียโน
อ๋อ เอาเหรอแล้วอ๋อเปียโนเล่าให้แฟนคลับฟังเหรอ
ใช่เปียโนบอกว่าตอนเด็กๆโดนคุณพ่อดุกับพี่ชาย
อืม
แต่เขาก็ไปกับพี่นิกกี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่บางครั้งก็จะไปคนเดียว
เอาเหรอ แล้วปล่อยเขาไปคนเดียวเหรอพี่นิกกี้
ก็ถ้าพี่ไม่ไปเขาก็บอกว่าจะปล่อยไปคนเดียวจริงๆเหรออย่างนี้
คือสรุปก็คือต้องไปด้วยทุกรอบ
พี่ก็โอ้โหบางครั้งบางครั้ง
บางครั้งบางครั้ง อืมอุ๊ยมีคนพิมพ์อุ๊ยเต็มเลยอะ
บางครั้งบางครั้ง เอฟ ซี
บางครั้งบางครั้ง
ผมก็ต้องออกเองมั่งอ่ะใช่ไหมล่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไปเอง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือไปกับเปียโน
ไม่ไม่ไม่ ประมาณ สิบครั้งจะไปสักครั้งหนึ่ง
อื
ที่เหลือพี่ไปเอง
ม ก็คือ
ลุยเดียว
อีกเก้าครั้งไปกับเปียโน
ลุยเดียวลุยเดียว
เออ เปียโนเขาเลิศเนาะเขาซ่าเนาะ
ทำซ่าดิ
เขาแบบเขาแบบปากแข็งไง เออ
เพื่อนส่งให้ดูคืออะไร
เปียโนเขาส่งพี่นิกกี้ว่าเปียโนเขาส่งคลิปพี่นิกกี้ให้หนูทั้งแบบ ตลอดเลยอะ เหมือนเขาเขาดูคลิปตัวเองทั้งวันหรือเปล่า
ทั้งวัน